วันนี้เราว่าจะปลูกมันฝรั่งอะนะ มันฝรั่งเราก็เตรียมมาแล้ว มันก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะ มันฝรั่ง <laughs> เป็นหน่อไง เดี๋ยวเราจะปลูกนะ ปลูกในแปลงที่เราถอนออกนั้นนะ เอาไว้ให้ฝรั่งกิน เพราะว่าจะปลูกพืชอื่นก็คงหมดเวลาปลูกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปลูกมันฝรั่งแทนนะ ตอนนี้เราก็ มา สำรวจว่ามันฝรั่งของเราอ่ะมีผลหรือยังออกลูกหรือยัง พอดีมันไม่ยอมออกดอกอ่ะ พันธุ์นี้ทำไมมันไม่ออกดอกก็ไม่รู้นะ แต่พอขุดลงไปแล้วก็มีหัวมันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะ มาดูด้วยกัน นี่ เห็นไหม หัว เล็กๆ <laughs> มันฝรั่ง โอ้โห นึกว่าจะไม่มีหัว หัวเล็กๆนะ เอาไปต้มทั้งเปลือกแล้วแกะออกแล้วก็เอาไปแบบ ทอดกินกับปิ้งย่างคืออร่อยมากเลยนะ ส่วนมันฝรั่งนี้เราจะเอามาปลูก เดี๋ยวเราขอเคลียร์ แปลงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยปลูกมันนะ เดี๋ยวเราจะถอนต้นออกก่อน แล้วก็ลองพรวนดินดูข้างล่างนะ เห็นไหม เนี่ย เฮ้ย มีหัวแล้ว หัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก อ๋อ ลูกเล็ก อือหือกำลังเป็นลูกแบบเล็กๆ เป็นไข่อ่ะ เดี๋ยว ปลูกใหม่ดีกว่า น่าจะทันก่อน เขาเรียกอะไร หิมะตกอยู่หรอก ถ้าปลูกตอนนี้นะ นี่ ว้าว โอ้ย ว้าว ลูกเล็ก น่ารัก น่ารัก สำหรับแบบว่า อย่างที่บอกเอาไปต้มแล้วก็แกะออกนะ แล้วก็เอาไปทอดใส่เนย ใส่เกลือหน่อยๆ แล้วก็ พริกไทยนะ อร่อยมาก ฝรั่งบ้านเราชอบกิน <laughs> หมายถึงสามีเราอะนะ มันก็มีบางอันมีอะนะ บางอันก็กำลังขึ้น ไม่เป็นไรล่ะ ปลูกใหม่ นี่ โอ้โหย นี่เลยมันฝรั่งอยู่ใต้ดิน อือหือ ไอ้ โอ้ ลูกใหญ่เหมือนกันนะข้างล่างข้างล่างอ่ะ นี่ เอานึกว่าไม่มีหัว อุตส่าห์รอมันออกดอก ไอ้พันธุ์นี้ไม่ออกดอกก็มีหัวแล้วแฮะ นี่ ว้าว นี่ไง โอ้นี่ไง ลูกเล็กน่ารักน่ารัก โอ้นี่ไง โอ้โห ดีใจมาก <laughs> ได้มันฝรั่งให้ฝรั่งกินแล้ว นี่ ว้าว อยู่ใต้ใต้เยอะมากอ่ะ อือหือ ไม่เก็บออกให้หมดเลย ลูกเล็กลูกน้อย เพราะเราเดี๋ยวเราจะปลูกใหม่ โอ้ว้าว โอ้ยอยู่ใต้ดินก็มี อือหือ ตื่นเต้นมาก เยอะมาก ว้าว มันฝรั่ง นี่มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ ว้าว ภูมิใจมากเลยปลูกเอง ว้าว โอ้โห ลูกใหญ่ โอ้ นี่ทำไมเยอะจัง ตอนนี้เราก็ขุดมันฝรั่งของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ มันฝรั่งที่เราได้ก็ประมาณนี้นะ เห็นไหม ก็ ถ้าเอาไปทำต้มแล้วก็ไปผัดใส่เนยกับ พริกไทยก็น่าจะได้ประมาณ 4-5 ครั้งนะสำหรับกินกับปิ้งย่างแบบสไตล์ของสามีเราอะนะ นี่ ตอนแรกเราก็นึกว่ามันฝรั่งมันจะต้องมีดอกเนาะมันถึงจะมีหัว วันนี้ก็เลยได้ความรู้ใหม่ มันฝรั่งไม่จำเป็นต้องมีดอกก็มีหัว เพราะว่าเราก็เก็บมันฝรั่ง จากแปลงที่เราปลูกตรงเนี้ย มันก็ไม่ได้มีดอกไง <laughs> เราก็เลย ได้ความรู้ใหม่นะวันนี้นะ มันฝรั่งไม่จำเป็นต้องมีดอกก็มีหัวได้ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้อีก ขั้นตอนหนึ่งของการปลูกมันฝรั่งเนาะ นี่ก็เป็นสวนของเรานะ ข้างหลังนี่ก็เป็นต้นข้าวโพดนะ กำลังมีฝักนะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะปลูกนะ มันฝรั่งลงดินตรงนี้เลย ก็จะมีอีกแปลงหนึ่งที่เราแบบนู่นที่เราแบบเตรียมไว้เนาะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มแล้วนอกจากมันฝรั่ง ถ้าเราถอนพืชผักออกเราก็จะปลูกมันฝรั่งเลย เอาไว้ให้ฝรั่งกินเนาะก็จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อมันฝรั่งเนาะเพราะว่าสามีเราเวลาซื้อมันฝรั่งมากินแล้วก็กินไม่หมด แล้วทีนี้มันก็แตกหน่อเนาะเสียดาย เอามาปลูก พอได้กินต่อไปอีกนะ เมล็ดพันธุ์ต่อเมล็ดพันธุ์อะไรประมาณเนี้ยเนาะ มาจ้ะจากนั้นเราก็มาปลูกมันฝรั่งด้วยกันนะจ๊ะ นี่เลย ใส่ไปทั้งหัวอย่างนี้แหละ ประมาณ4 อันก็น่าจะโอเคนะ ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็ค่อยกลบดินทีหลังเนาะ จากนั้นเราก็รดน้ำสักเล็กน้อยนะ สักหนึ่งถัง ตอนนี้มันฝรั่งของเราก็ปลูกเรียบร้อยนะ ทั้งสองกล่อง สำหรับปลูกเลย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเราก็จะเข้าบ้านละ ไปอาบน้ำนะ เตรียมตัวทำอาหารกินเนาะ ส่วนมันฝรั่งนี้ก็เอาไว้ให้ฝรั่งทำกินเนาะ แต่ก็นะ เห็นสตรอเบอรี่เราก็อยากกินจริงเลย เดี๋ยวชิมสักหน่อยดีกว่านะ เราก็รดน้ำเขาเรียบร้อยนะ อย่างละถังละถัง ชิมสตรอเบอรี่หน่อยไหมนี่ สีแดงแป๊ด <laughs> สตรอเบอรี่สีแดงแป๊ด มีอยู่2ลูก นี่ เดี๋ยวล้างน้ำนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามากินด้วยกัน มาล้างน้ำเรียบร้อยกับสตรอเบอรี่ปลูกเองนะ นี่สตรอเบอรี่รสเด็ด ชิมสิ เปรี้ยวหวานหอม สตรอเบอรี่รสเด็ด เปรี้ยวหวานหอมจี๊ดจี๊ด เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมากหวาน แต่ก็หอมดี สตรอเบอรี่กลุ่มเนี่ย จริงๆซื้อมาแค่ต้นเดียวนะ ตั้งแต่ 9 ปีที่แล้ว เราก็ปลูกมาเรื่อยๆ จนขยายได้ขนาดนี้ ซื้อมาต้นเดียว ตอนนั้นต้นละ39คอนนะ จำได้มันเป็นแบบ เป็นถ้วยอย่างเงี้ยนะ แล้วมันก็มีอยู่1ต้น แล้วเราก็มาปลูกขยายขยายขยายก็ได้หนึ่งกล่อง <laughs> ก็ได้กินอยู่นะทุกปี บางปีก็ได้กินน้อย บางปีก็ได้กินมาก แต่ว่าก็ได้กิน อย่างเช่นปีนี้นึกว่าจะไม่ได้กินก็ได้กินอยู่นะ ได้กินไปจนกว่า เขาเรียกอะไร หน้าใบไม้ร่วงอ่ะ มันก็ยังจะออกดอกออกลูกอยู่ ก็ได้กินนะ ประมาณนี้วันนี้ก็มา ประมาณนี้แหละ เก็บมันฝรั่ง ปลูกมันฝรั่ง ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากด้วยก็แล้วกันเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ผ่านไปได้ไม่ว่ากัน